ในวินาทีสุดท้ายของเขากับสุนัขตำรวจคู่ใจที่ไม่เคยทิ้งเขาไปไหน แล้วความทรงจำนี้จะพาเขาผ่านความเจ็บปวดได้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรักความภักดีและความเสียสละที่คุณจะไม่มีวันลืม อย่าพลาด เพราะตอนจบของเรื่องนี้อาจทำให้คุณน้ำตาไหล วินาทีสุดท้ายของอดีตตำรวจกับสุนัขตำรวจคู่ใจน้ำตาจะไหล เสียงลมหายใจถี่เร็วของชายชราดังสลับกับเสียงฝีเท้าหนักแน่นของเจ้าตูบพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ด พวกเขาวิ่งผ่านตรอกแคบที่มีกลิ่นอับของน้ำเน่าและฝุ่นผง แสงไฟนีออนกระพริบจากตึกแถวเก่าสะท้อนในดวงตาของหมา มันจ้องไปข้างหน้าเหมือนรู้ว่าอันตรายกำลังรออยู่ อดีตนายตำรวจหอบเหนื่อยมือข้างหนึ่งกุมหน้าอก เขารู้ว่าเวลาของเขาเหลือน้อยเต็มที แต่เขาต้องไปให้ถึงโกดังนั้น ที่นั่นมีบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้ ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาในหัวเขา วันแรกที่เขาเจอเจ้าหมามันยังเป็นลูกสุนัขขี้กลัว เขาสอนมันทุกอย่างทั้งการตามกลิ่นการล้มผู้ร้าย พวกเขาเคยผ่านสนามรบในเมืองใหญ่ทั้งเสียงปืนเสียงระเบิด และทุกครั้งมันไม่เคยทิ้งเขา วันนี้ก็เช่นกัน เขาส่งสัญญาณมือ หมากระโจนเข้าไปในความมืด เสียงขู่ต่ำดังขึ้นในเงามืด แล้วเงาร่างหนึ่งก็พุ่งออกมา ร่างของคนร้ายผอมเกร็งดวงตาแดงก่ำ กลิ่นเน่าเหม็นปะทะจมูกของเขา มันไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป ผิวหนังมันซีดจนเห็นเส้นเลือด เล็บยาวและเปื้อนเลือดสด ชายชราเบิกตากว้างร่างกายสั่นสะท้าน เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน หมาคำรามเสียงต่ำก่อนจะพุ่งเข้าชนร่างนั้น เสียงกระแทกดังสนั่นกึกก้องไปทั่วโกดัง เลือดสาดกระเซ็นเปื้อนพื้นไม้ผุๆ แต่ร่างนั้นยังไม่ล้ม มันหันกลับมาหัวหมุนเกือบรอบตัว ดวงตาที่ไม่มีม่านตาจ้องตรงมาที่เขา มือของมันยื่นออกมาช้าๆแต่น่าขนลุก อดีตตำรวจถอยหลังรู้สึกเย็นเยียบไปทั้งร่าง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก แต่เขายังยืนอยู่ตรงนั้น เพราะข้างหน้าเขาคือเจ้าหมา มันยังคงยืนขวางไว้ ตัวสั่นแต่ไม่ถอย เสียงหายใจของทั้งสองประสานกันเหมือนเสียงเตือนจากนรก ฝุ่นผงค่อยๆลอยจากขื่อไม้ด้านบน อากาศหนาวเยือกเหมือนทั้งโกดังกลายเป็นสุสาน แสงไฟจากด้านนอกริบหรี่ลงเรื่อยๆ ราวกับโลกภายนอกไม่เหลืออยู่แล้ว ร่างนั้นหัวเราะเสียงต่ำก้องอยู่ในความเงียบ เหมือนเสียงของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่จริง อดีตตำรวจยกปืนขึ้นมือสั่นเทา เขายิงไปหนึ่งนัด แต่กระสุนทะลุผ่านร่างนั้นเหมือนไม่มีอะไรขวาง เสียงหัวเราะยิ่งดังขึ้น เจ้าหมาหอนยาว เสียงของมันแทงลึกเข้าไปในหัวใจ ภาพความทรงจำวิ่งผ่านสายตา วันแรกที่ได้เจอกัน วันที่มันช่วยชีวิตเขาไว้ วันที่มันเกือบตายเพราะระเบิดข้างถนน เขาตะโกนเรียกชื่อมัน เสียงของเขาสั่นเครือเต็มไปด้วยความกลัว มันหันกลับมาดวงตาเต็มไปด้วยความจงรักภักดี แล้วมันก็วิ่งเข้าใส่ร่างนั้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีเสียงคำราม มีเพียงความเงียบงันที่ตามมา เสียงเงียบงันนั้นหนักอึ้งราวกับกาลเวลาได้หยุดเดิน เจ้าหมาพุ่งชนร่างประหลาดอีกครั้งด้วยแรงทั้งหมดที่มันมี ทั้งสองกลิ้งไปบนพื้นโกดังฝุ่นฟุ้งขึ้นปกคลุมทุกอย่าง อดีตตำรวจรีบวิ่งเข้าไปมือยังคงกำปืนแน่น ดวงตาเขาจับจ้องที่เงาร่างในความมืด เสียงข่วนเสียงกัดเสียงเนื้อปะทะเนื้อดังขึ้นอย่างโหดร้าย เขาเห็นเลือดหยดลงบนพื้นไหลเป็นทาง ไม่รู้ว่าเป็นของใคร แล้วก็มีเสียงกรีดร้องแหลมสูงและไม่ใช่ของมนุษย์ มันดังสะท้อนก้องรอบโกดังราวกับจะทะลุทะลวงแก้วหู เขายกมือขึ้นปิดหูหัวใจเต้นแรงจนหายใจไม่ทัน ร่างนั้นลุกขึ้นช้าๆ ขาและแขนของมันบิดเบี้ยวผิดรูป แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบทรุดลงคือเจ้าหมานอนนิ่งอยู่ใต้เท้ามัน เลือดสีเข้มไหลออกจากปากมันเป็นสาย ตาของมันยังจ้องมาที่เขาไม่กระพริบเลยแม้แต่นิดเดียว มันหอบหายใจช้าๆแล้วเงียบลง ไม่มีเสียงคำรามอีกต่อไป ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ อดีตตำรวจร้องตะโกนเสียงแตกพร่า เขาพุ่งเข้าไปในขณะที่น้ำตารินไหล มือเขาสั่นเทาเมื่อแตะที่ขนของเจ้าหมา ยังอุ่นอยู่แต่นิ่งสนิท ดวงตาของเขาพร่ามัวไปด้วยน้ำตา ในขณะนั้นเองเงาร่างประหลาดย่างเท้าเข้ามาใกล้ กลิ่นเหม็นเน่าชัดเจนจนแทบอาเจียน มันโน้มตัวลงมาเสียงลมหายใจแหบพร่าข้างหู เขาได้ยินเสียงกระซิบ เบาแต่เย็นยะเยือกจนรู้สึกถึงกระดูกสันหลัง เจ้าหมาตัวนี้เลือกจะตายแทนนาย เขาหันขวับดวงตาเต็มไปด้วยโทสะ ปืนยังอยู่ในมือแต่เขาไม่สนใจอีกต่อไป สิ่งที่เขารู้แน่ชัดคือเขาจะไม่ปล่อยให้มันไปจากที่นี่ ไม่ใช่ในขณะที่เจ้าหมาของเขานอนอยู่อย่างนั้น เขาลุกขึ้นช้าๆสายตาไม่ละไปจากร่างประหลาดตรงหน้า ปืนในมือสั่นเล็กน้อยแต่ปลายนิ้วเริ่มกดลงที่ไกมันขยับอีกครั้งยิ้มเย็นที่ไม่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลือ เขาตะโกนสุดเสียงวิ่งพุ่งเข้าใส่มันพร้อมปืนที่ลั่นกระสุนทุกนัด เสียงปืนดังสะท้อนก้องทั่วโกดัง กระสุนพุ่งทะลุร่างนั้นทีละนัดทีละนัด แต่ไม่มีเลือดไม่มีเสียงร้อง มันยังยืนอยู่ เหมือนร่างนั้นกลืนกินกระสุนไปทุกนัด เขาหยุดนิ่งหายใจหอบหน้าอกกระเพื่อมแรง มือที่ถือปืนตอนนี้เหลือเพียงความว่างเปล่า ร่างประหลาดเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟจากด้านหลังทำให้เงามันทอดยาวไปทั่วพื้นไม้ เขาถอยหลังจนหลังชิดผนังไม้เก่า รอบตัวเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น แล้วเสียงบางอย่างดังขึ้นจากข้างหลัง แผ่วเบาแต่ชัดเจน เสียงหายใจของหมา เขาหันกลับไปอย่างช้าๆ และเห็นดวงตาคู่หนึ่งลืมขึ้นอีกครั้ง ดวงตาที่เต็มไปด้วยเจ็บปวดแต่ยังแน่วแน่ เจ้าหมาค่อยๆลุกขึ้นแม้ขาจะสั่น เลือดยังไหลแต่ดวงตามันจับจ้องศัตรู ไม่มีเสียงไม่มีคำสั่ง มันพุ่งเข้าไปอีกครั้งโดยไม่ลังเล ร่างประหลาดรับการกระแทกเต็มแรง ครั้งนี้เสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นในอากาศ เสียงแตกหักเสียงที่เหมือนอะไรบางอย่างฉีกขาด โกดังทั้งหลังสั่นสะเทือน ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน เขาเบิกตากว้างมองดูร่างนั้นค่อยๆแตกสลาย เหมือนควันสีดำที่สลายไปกับอากาศ ไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีอะไรหลงเหลือ นอกจากร่างของเจ้าหมาที่ล้มลงอีกครั้งตรงหน้าเขา คราวนี้ไม่มีการหายใจไม่มีการขยับ มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความสูญเสีย เขาทรุดลงข้างร่างมัน มือสั่นเทาแต่ที่หัวมันเบาๆ ขนเปื้อนเลือดแต่ยังคงนุ่มเหมือนเดิม เขากระซิบเรียกชื่อมัน เสียงของเขาแผ่วเบาแทบไม่ได้ยิน น้ำตาไหลรินลงแก้มโดยไม่อาจกลั้นได้อีกต่อไป เจ้าหมานอนนิ่งดวงตาปิดสนิท ใบหน้าเหมือนหลับฝันไม่ใช่จากไป เขาโน้มตัวลงกอดมันแน่น ราวกับหวังว่าความอบอุ่นนั้นจะทำให้เวลาย้อนกลับ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความเงียบยังคงปกคลุมโกดัง แสงไฟที่ริบหรี่ค่อยๆสว่างขึ้นทีละนิด เหมือนท้องฟ้ายามรุ่งสาง ฝุ่นที่ลอยในอากาศส่องประกายเมื่อกระทบแสง เขานั่งอยู่อย่างนั้นไม่ขยับไม่พูด แค่ปล่อยให้น้ำตาไหลลงบนขนของมัน เสียงลมหายใจเขาช้าและหนัก ในหัวเต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่มีวันหวนคืน ภาพเจ้าหมาวิ่งอยู่ในสวน ภาพมันเห่าเรียกเขายามเช้า ภาพดวงตาของมันเวลาภารกิจจบลงอย่างปลอดภัย ทั้งหมดไหลย้อนกลับมาเหมือนคลื่นซัดฝั่ง เขายื่นมือไปหยิบป้ายชื่อเล็กๆที่ห้อยอยู่กับปลอกคอ ปลายแผ่นเหล็กเย็นเฉียบ แต่ชื่อที่สลักอยู่ยังคมชัดเหมือนเดิม ชื่อเดียวกับที่เขาตั้งให้มันในวันแรกที่เจอกัน ชื่อที่เขาไม่มีวันลืม เขาหลับตาแน่น ลมหายใจหนักๆออกมาจากอกครั้งสุดท้าย จากนั้นทุกอย่างก็เงียบสนิทอีกครั้ง เงียบจนน่ากลัว แม้แต่เสียงนกหรือเสียงลมก็ไม่มีอีกต่อไป ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เขานั่งอยู่ตรงนั้นเนิ่นนานไม่รู้ว่านานแค่ไหน แสงอาทิตย์ค่อยๆส่องลอดผ่านหน้าต่างแตกร้าวของโกดัง ฝุ่นในอากาศยังลอยช้าๆ เหมือนเวลาถูกยืดออกไป เขาลุกขึ้นอย่างช้าๆอุ้มร่างเจ้าหมาไว้ในบอก ร่างมันหนักแต่นั่นคือความรู้สึกที่เขาอยากจดจำ กลิ่นของมันยังคงอยู่กลิ่นที่คุ้นเคยและอบอุ่น เขาเดินออกจากโกดังทีละก้าว รองเท้าเหยียบผ่านเศษไม้และคราบเลือด ไม่มีเสียงพูดไม่มีคำอธิบาย มีเพียงหัวใจที่แหลกสลายและความเงียบที่โอบล้อมทุกอย่างไว้ เมื่อเขาก้าวออกมานอกอาคาร แสงแดดเช้าสาดเข้ามาปะทะใบหน้า แต่เขาไม่หลับตา เขาให้แสงนั้นส่องผ่านเข้าดวงตาที่ชุ่มน้ำ ให้มันล้างความมืดที่เพิ่งผ่านพ้น เขาเดินต่อไป ช้าๆ มั่นคง อุ้มร่างเพื่อนแท้ไว้แนบอก ไม่มีคำพูดใดที่ต้องกล่าว ไม่มีเสียงใดที่ต้องได้ยิน มีเพียงหนึ่งชีวิตที่เขาจะไม่มีวันลืม เขาเดินลัดเลาะผ่านซากตึกเก่า เท้ากระแทกเศษอิฐเศษเหล็กที่เกลื่อนพื้น บางครั้งเขาเซ แต่ไม่ยอมปล่อยให้ร่างในอ้อมแขนขยับหลุด ลมหายใจเขาหนักขึ้นในทุกย่างก้าว แต่สายตายังมุ่งมั่นไม่เหลือความกลัวอีกต่อไป โลกภายนอกเริ่มกลับมามีชีวิต เสียงนกเสียงใบไม้เสียงลมหวนแผ่วเบา เหมือนธรรมชาติกำลังปลอบโยนเขา เขาหยุดยืนกลางลานกว้าง ที่ซึ่งต้นไม้ขึ้นปกคลุมบดบังร่องรอยของสงคราม แสงแดดลอดผ่านใบไม้ราวกับแสงเทียนนับร้อย เขาค่อยๆวางร่างเจ้าหมาลงบนพื้นหญ้านุ่ม มือเขาลูบหัวมันเบาๆ เหมือนตอนที่มันยังเด็ก เขาหยิบผ้าพันคอเก่าๆที่เคยผูกให้มัน ผืนสีแดงที่ซีดจางเพราะแดดและเวลา เขาผูกมันไว้รอบคอเจ้าหมาอีกครั้ง น้ำตาไหลเงียบๆไม่ต้องมีเสียงสะอื้น แค่ไหล เพราะหัวใจไม่อาจต้าน เขานั่งข้างๆ มัน ปล่อยให้แดดอุ่นๆส่องกระทบหลัง ไม่มีใครพูดไม่มีใครถาม มีเพียงความสงบและร่องรอยของความรักที่ไม่มีวันหายไป เขามองท้องฟ้า ลึก และไกล ราวกับกำลังมองหาอะไรบางอย่างในความว่างเปล่า บางอย่างที่อยู่เหนือคำว่าเจ็บปวด และเหนือคำว่าจากลา สายลมพัดผ่านเบาๆ หญ้าเอ็นตัวไหวตามจังหวะธรรมชาติ กลิ่นดินชื้นลอยเข้าจมูก เขาหลับตาลงชั่วครู่สูดลมหายใจลึก เหมือนต้องการเก็บทุกสัมผัสไว้ในความทรงจำ เสียงใบไม้เสียดสีคล้ายเสียงกระซิบจากอดีต เขาเอื้อมมือไปจับปลอกคออีกครั้ง ปลายนิ้วลูบผ่านเหล็กเย็นที่สลักชื่อไว้ ชื่อเดียวกับที่เขาเคยเรียกด้วยเสียงหัวเราะ ชื่อที่ตอนนี้ออกจากปากแล้วเต็มไปด้วยน้ำตา เขานั่งนิ่งไม่ไหวติง ปล่อยให้เวลาไหลผ่านเหมือนไม่มีอะไรเร่งรีบอีกแล้ว เหมือนไม่มีอะไรสำคัญอีกแล้ว แล้วจู่ๆเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันไปช้าๆ เห็นชายคนหนึ่งในเครื่องแบบตำรวจยืนอยู่เงียบๆ ชายคนนั้นยกมือขึ้นแสดงความเคารพ ไม่พูดอะไร เพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนเข้าใจทุกอย่างโดยไม่ต้องอธิบาย อดีตตำรวจพยักหน้าเบาๆ แล้วยืนขึ้นอีกครั้ง เขาอุ้มร่างเจ้าหมาขึ้นมาอย่างทนุถนอม เหมือนของล้ำค่าที่ไม่มีวันหาสิ่งอื่นมาแทน ทั้งสองเดินเคียงข้างกันไป ผ่านลานหญ้าผ่านแสงแดด เดินไปสู่ที่ที่พวกเขาจะได้วางมันลงเป็นครั้งสุดท้าย แต่ไม่ใช่เพื่อทิ้งไว้ เป็นการส่งมันกลับบ้าน พวกเขาเดินผ่านเส้นทางสายเก่า ทางเดินที่เต็มไปด้วยเศษความทรงจำ ต้นไม้สูงใหญ่สองข้างทางทอดเงายาวบนพื้นดิน ใบไม้ร่วงลงช้าๆราวกับน้ำตาของฤดู เสียงฝีเท้าทั้งสองคนต่างกัน แต่จังหวะสม่ำเสมอเหมือนหัวใจที่เต้นเป็นหนึ่งเดียว เมื่อถึงเชิงเนินเตี้ยๆด้านหลังป่าลึก เขาหยุดยืน ตรงหน้าคือพื้นที่เล็กๆที่เงียบสงบ ล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดมานานกว่ามนุษย์จะจดจำ ไม่มีป้ายไม่มีเครื่องหมาย แต่เป็นที่ที่เขาเคยพามันมาวิ่งเล่นเมื่อหลายปีก่อน ที่ที่มันเคยกระโจนลงในกองใบไม้ เห่าใส่ผีเสื้อวิ่งไล่แสงแดด เขาหันไปมองชายตำรวจข้างๆ ไม่มีคำพูดใด อีกฝ่ายแค่พยักหน้าเบาๆ เขาค่อยๆก้มตัวลง วางร่างของเจ้าหมาลงบนพื้นหญ้าเขียว อย่างนุ่มนวลราวกับกลัวมันจะสะดุ้งตื่น มือเขายังคงลูบหัวมัน สายตาไม่ละไปแม้แต่วินาทีเดียว แล้วเขาก็เริ่มขุด มือเปล่าไม่ลังเล ทุกกำดินที่ตักออกมาเต็มไปด้วยความรักและความอาลัย ไม่มีเสียงไม่มีใครร้องไห้ มีเพียงแรงของความรู้สึกที่ล้นทะลักในความเงียบ เมื่อหลุมลึกพอเขาก็อุ้มมันลงไป เหมือนวางมันไว้ในอ้อมกอดของผืนดิน เขานั่งคุกเข่าอยู่ตรงนั้นนานนับนาที ก่อนจะค่อยๆกลบด้วยมือ ช้าๆแน่นหนาและมั่นคง เหมือนกำลังสัญญากับมัน ว่าที่นี่คือที่ปลอดภัยที่สุด คือที่ที่มันจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เมื่อดินปกคลุมจนหมด เขาวางมือบนเนินเล็กๆที่เพิ่งก่อขึ้น นิ่งนาน ลมหายใจช้าและสม่ำเสมอ ดวงตาเขาจ้องมองพื้นดินตรงหน้า เหมือนกำลังมองลึกลงไปยังหัวใจของตัวเอง เขาควักผ้าพันคอผืนเล็กผืนหนึ่งจากกระเป๋าเสื้อ ผืนที่เขาเคยใช้เช็ดเลือดบนหน้ามันเมื่อครั้งบาดเจ็บครั้งแรก สีจางแล้วแต่กลิ่นยังคงอยู่ เขาวางผ้านั้นลงบนหลุม ปล่อยให้สายลมพัดมันปลิวไปเบาๆ ให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ รอบตัวเงียบสงบอย่างประหลาด ราวกับโลกหยุดหายใจร่วมกับเขา แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชายในเครื่องแบบเดินเข้ามาใกล้ ยื่นมือส่งกล่องเล็กๆที่เก่าและเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน เขารับมันมาเปิดฝาช้าๆ ภายในคือเหรียญตราสีทองมัวหมอง เหรียญที่มอบให้เจ้าหน้าที่ผู้เสียสละ แต่วันนี้เขายื่นมันลงวางบนหลุมดิน ไม่มีพิธีไม่มีคำกล่าว เพียงแค่แสดงให้รู้ว่าเขาคือฮีโร่ ฮีโร่ที่ไม่มีวันถูกลืม เขายืนขึ้นอีกครั้งสูดลมหายใจเต็มปอด แสงแดดสาดกระทบใบหน้า อุ่นแต่แสบตา ชายอีกคนยืนมองอย่างเงียบงัน ก่อนจะพูดเพียงเบาๆ เขาไปในที่ดีแล้วและเขาเฝ้ามองคุณอยู่เสมอ คำพูดนั้นไม่ใช่คำปลอบใจ แต่มันจริง เพราะลึกในใจเขารู้ ว่าจากนี้ไปเขาไม่เคยเดินคนเดียวอีกเลย เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง เมฆลอยช้าแสงแดดระยิบระยับระหว่างช่องไม้ สายลมพัดผ่านใบไม้เกิดเสียงแผ่วเบา ราวกับเสียงหายใจของบางสิ่งที่ไม่มีตัวตน เขายืนอยู่นานปล่อยให้ธรรมชาติล้างใจที่แตกสลาย ก่อนจะหันหลังกลับอย่างช้าๆ แต่ละก้าวที่เดินออกไปเต็มไปด้วยความทรงจำ เขาไม่หันกลับไปมองอีก เพราะภาพสุดท้ายที่อยู่ในใจนั้นชัดเจนเกินพอ เจ้าหมายืนอยู่ใต้ต้นไม้ หางกระดิกดวงตาเป็นประกาย เหมือนทุกครั้งที่รอเขากลับบ้าน มันจะยังคงอยู่ตรงนั้น เฝ้ามองและปกป้องเขา ไม่ว่าชีวิตหลังจากนี้จะพาไปที่ใด เขาเดินไปตามเส้นทางเดิม แต่หัวใจไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ในอกยังเจ็บแต่มั่นคง ทุกจังหวะการเต้นของหัวใจเตือนเขาถึงการมีอยู่ของมัน ไม่ใช่เพียงในความทรงจำ แต่ในเลือดในกระดูกและในทุกลมหายใจ เขาเดินต่อไป ตรงหน้ามีแสง และเงาของสุนัขตัวหนึ่งกำลังวิ่งนำทางอยู่ข้างหน้า แสงจากขอบฟ้าเริ่มส่องสว่างมากขึ้น ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อนๆ เขามองไปข้างหน้าเห็นเงาร่างเจ้าหมาวิ่งนำทาง ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป เหมือนมันกำลังรอให้เขาตามทัน เขาไม่เร่งฝีเท้า แค่ก้าวไปเรื่อยๆ ปล่อยให้เวลาผ่านไปในจังหวะของมัน เสียงฝีเท้าของเจ้าหมาเบาๆข้างหน้า เหมือนเสียงที่คุ้นเคย เหมือนเสียงที่เขาต้องการจะได้ยินอีกครั้ง ในใจเขารู้ดี มันจะไม่มีวันหายไปไหน ทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปข้างหน้า เหมือนเจ้าหมาจะคอยเดินข้างๆ แค่เงียบๆแต่มั่นคง เมื่อเขาเดินผ่านเส้นทางที่คุ้นเคย เขาหยุดไปในที่สุด และหันกลับไปมอง โลกทั้งใบเต็มไปด้วยความเงียบสงบ แสงสุดท้ายของวัน ส่องสว่างไปทั่ว แต่เจ้าหมาที่วิ่งอยู่ข้างหน้ากลับหายไปแล้ว ไม่ใช่เพราะมันจากไป แต่เพราะมันอยู่ในทุกที่ที่เขาก้าวไป อยู่ในลมหายใจ อยู่ในความทรงจำ อยู่ในหัวใจที่ไม่เคยลืม และเขาก็รู้ มันจะอยู่กับเขาตลอดไป ในทุกช่วงเวลา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน เมื่อเขาก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งในความเงียบสงบของเส้นทางที่ทอดยาวไปข้างหน้า เขาหยุดที่ปากทางเล็กๆซึ่งล้อมรอบด้วยต้นไม้ที่เคยเห็นมันวิ่งเล่น ข้างๆมีธารน้ำเล็กๆไหลรินเสียงเบาๆ เหมือนคำพูดที่ไม่เคยเอ่ย เขาหันมองรอบๆหัวใจรู้สึกเต็ม และในความเงียบที่ล้อมรอบ เขายิ้ม ยิ้มที่มาจากความอิ่มเอมในความทรงจำ ที่รู้ว่าเจ้าหมานั้นยังคงอยู่ ไม่ใช่แค่ในดินแดนแห่งความฝัน แต่ในทุกช่วงเวลาที่เขาก้าวผ่านไป ไม่มีทางที่เขาจะลืมมัน เพราะมันคือเพื่อนคู่ใจของเขา เป็นสัญลักษณ์ของความรักความซื่อสัตย์และความภักดีที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาหันหลังกลับแล้วเดินต่อไป ทิ้งไว้เพียงความทรงจำที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความจริงใจ แต่ใจเขาก็รู้ เจ้าหมายังคงเดินข้างๆในทุกย่างก้าวของชีวิต ในทางที่เขากำลังไป ไม่ว่ามันจะยาวไกลแค่ไหน หรือแม้เวลาจะผ่านไป เจ้าหมานั้นจะคอยอยู่ที่นั่นตลอดไป ในหัวใจของเขา